เมื่อวานได้ลงน้ำครับอัมพันธ์
ลงครับ
เหรอ แต่ดูอัมพันธ์ที่หูเขายัง ปกติอยู่แล้วไอ้พวกหูฉีกๆนี่คือเกิดจากอะไรครับหรือว่าเป็นอยู่แล้วของแต่ละตัว
ตรงนี้ก็ ผมก็ไม่แน่ใจว่าที่มาของเขามาจากไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อ๋ออาจจะมีแผลมีอะไรออกมาก็มีใช่ไหมฮะ
ครับ
อย่างตัวเนี้ยครับตัวอัมพันธ์นี่เขาสามารถกินได้อะไรได้ปกติไหมครับ หรือว่าฟันหลังอะไรเขาก็เริ่มไปละ
เหมือนกันเลยช้างแก่ส่วนมากกินของแข็งไม่ได้เลย
อ๋ออันนี้ก็อยู่ในข่ายที่ต้องให้เป็นลูก
ใช่ครับ
ข้าวเหนียวใช่ไหมฮะ
ใช่ ทำนี้ทุกวันเลยครับ
ครับ
เป็นกิจกรรม
ส่วนที่แตกต่างกันไปก็คือจะเป็นพวกออกไปตัดอ้อยตัดอะไรพวกนี้ให้เขากินถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้มีแนวโน้มว่าเขาจะเอาเข้ามาเพิ่มอีกไหมครับเท่าที่ดู
ก็แล้วแต่
มาเรื่อยๆไหม
เขาจะมาฝากเลี้ยงครับ
อ๋อ
บางทีช้างที่ไม่ได้ใช้งานนะเขาก็เอามาฝากไว้ที่นี่
มีฝากเลี้ยงด้วยเหรอครับ ก็คือเอาไว้สักระยะหนึ่งมารักษามาอะไรอย่างนี้แล้วก็เอากลับ
ใช่
ครับ แล้วก็จะเอาเงินมาให้มีคนบริจาคมาอาจจะมาพร้อมกับช้าง
ครับ ส่วนมากคนไทยจะมาบริจาคเยอะ
อ๋อแต่ไม่คือไม่ค่อยมาแต่ว่าสะดวกที่บริจาคมากกว่า
ใช่
พวกที่บรรดาช้างตัวที่รู้ว่าเดี๋ยวเรากำลังจะป้อนข้าวเขาก็จะเริ่มเดินมาแล้วแต่ส่วนใหญ่ที่เขาให้จริงๆจุดประสงค์ที่เขาอยากจะให้คือจะเป็นพวกกลุ่มช้างแก่ที่อายุเกิน60พวกนี้ก็อย่างที่บอกเคี้ยวยาก เลยต้องให้เป็นพวกนี้อาหารเสริมซึ่งแต่ละลูกของไอตัวก้อนข้าวเหนียวเนี่ยเขาก็จะใส่พวกลำรวมถึงสารอาหารโปรตีนต่างๆเข้าไปด้วยซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็จะใส่เกลือลงไปด้วยเพื่อให้มันได้สารอาหารตรงนี้แต่เดี๋ยวนี้ก็ถ้าเกิดตัวไหนปกติหรือว่าดูจากโดยรวมแล้วถ้าเกิดไม่มีการขาดสารอาหารเขาก็จะเปลี่ยนไปใส่อย่างอื่นแทนเช่นฟักทองอย่างที่เมื่อเช้าเราหั่นกันก็จะเป็นฟักทองนะฮะรวมถึงเมื่อวานด้วย มองว่าสังคมของเราเนี่ยยังมีอะไรอีกเยอะที่เราไม่เห็นยังมีอะไรอีกเยอะที่เรามองข้ามไปนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มาสัมผัสแล้วก็ได้มารับรู้ว่า ชีวิตของสัตว์ชนิดหนึ่งสัตว์ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองกับคนไทยมาต้อง เป็นหลายร้อยปีแล้วเนี่ยปัจจุบันนี้เขามีชีวิตความเป็นอยู่ยังไง สัตว์ที่แก่แล้วอายุมากกว่าเราเนี่ย บั้นปลายชีวิตของเขาเนี่ย เขาเป็นยังไงเขาต้องการอะไรภายในอนาคตข้างหน้าเนี่ย สังคมเราจะอยู่คู่กับช้าง หรือว่าสัตว์อื่นๆเนี่ยต่อไปยังไงถ้าเราขาดคนดูแลอย่างจริงจังฮะ ขี้ช้างป่ะครับเนี่ย อันนี้ขี้ควายครับ คือโดยธรรมชาติของเขาเนี่ยช้างจะเป็นสัตว์ที่ระบบย่อยมีปัญหาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอุจจาระของเขาเนี่ยหรือว่ามูลเนี่ยมันจะ เหมือนกับยังมีพวกกากของอาหารที่เขากินเข้าไปเยอะอยู่นะอย่างตรงนี้เนี่ย บางทีเราแทบจะมองออกไปเนี่ยเราคิดว่ามันจะเป็นคล้ายๆเหมือนกับ กอหญ้าด้วยซ้ำไปนะจริงๆแล้วเป็นมูลของช้างนะฮะ นี่ก็จะเป็นเหมือนกับพวกอ้อย พวกอ้อยต่างๆ ส่วนตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เขาจะเอาช้างมาอาบน้ำซึ่งเราสังเกตได้นะเวลาช้างเนี่ยเวลาเขาเจอแดดร้อนๆสภาพอากาศร้อนๆเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับพยายามที่จะควักเลนทรายหรือว่าน้ำเนี่ยมาทาตามตัวนะครับเพื่อให้เป็นเหมือนกับเหมือนเกาะกันรังสี UV นะฮะไม่ให้โดนตัวเขาเยอะเกินไป เราจะสังเกตง่ายๆเลยเนี่ยอย่างตัวนี้เนี่ยอย่างตัวนี้ก็จะมีเหมือนกับเศษโคลนเศษทรายอยู่ซึ่งก็จะมาจากการที่เขาเอางวงของเขาเนี่ยดูดหรือว่าตักทรายพวกนั้นเนี่ยมาราดกับตัวเองนะครับ สังเกตอีกอย่างนึงคือเวลาเขาร้อนๆเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับกระพือหู เพื่อให้อุณหภูมิในร่างกายข้างตัวเขาเนี่ยเย็นลง ช้างเอเชียจะมีลักษณะหูเล็กกว่าช้างแอฟริกาเพราะว่าเนื่องด้วยสภาพภูมิอากาศของแอฟริกาเนี่ยค่อนข้างจะร้อนกว่าทำให้ใบหูที่เอาไว้เป็นเหมือนกับตัวระบายความร้อนของเขาเนี่ยต้องใหญ่กว่าช้างเอเชียนะฮะ
Landed on the ground.
Oh yeah, I see.
And I went very far, so it's still very shallow.
Oh. So today you should not jump on the rope.
We tell them not to jump the ropes because if they some people they let go already here and then you just fall on the rocks.
Uh-huh. Uh-huh.
It's very hard.
Oh. Yeah. Because yesterday I fall here.
Yeah.
Yeah. <laughs> I hurt my foot.
Yeah.